ข่าวดีสำหรับท่านใดอยากเรียนระดับปริญญาตรีม.6 กศน ปวช เรียนเพียง 3 ปีเท่านั้น ปวส อนุปริญญา 2 ปีจบ มหาลัยปทุมธานี มหาลัยนอร์เทิร์น มหาลัยนครราชสีมา เปิดสอนแบบออนไลน์ใช้เวลาเรียนสั้นๆ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ไม่มีทุนก็เรียนได้ กระทรวงศึกษาธิการรองรับจบแล้ว จะสมัครตำรวจทหารครูอื่นๆได้เลย พิเศษสุดๆ หากท่านกรอกรหัสผู้แนะนำเลขนี้ ท่านจะได้สิทธิ์ไม่ต้องเสียค่าสมัครเข้าเรียนใหม่ 1,500 บาทฟรี อยากส่งลูกหลานเรียนสูงๆ แต่ไม่มีทุนการศึกษาโทรหาเราด่วนด่วนตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ไม่ต้องเสียทั้งค่าหอพักค่าเดินทาง ทั้งค่าอาหาร ไม่ต้องห่วงลูกหลานจะเรียนไม่จบ เพราะว่าลูกหลานของท่านเรียนอยู่ที่บ้าน ประหยัดทั้งเวลาค่าใช้จ่าย เรียนออนไลน์กับเราสิจ๊ะ เครือข่ายมาแล้วรับประกันคุณภาพ ไม่มีเงินทุนเรียนโทรหาเรา เราจัดให้
ลุงอ้วนครับ เอาเป็ดตัวหนึ่งครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ อันนี้เป็ดพะโล้ลุงอ้วนนะ อร่อยมาก เพราะกินประจำ อยู่ที่ตลาดเตาปูนครับ ขายทุกวันไหมครับลุงอ้วน
ขายทุกวันขายทุกวัน
เปิดกี่โมงครับ
ขายทุกวันไม่มีวันหยุด
เปิดกี่โมงครับ
เปิดจะเป็น9:30 9:30ไปเลยยันหมด
ครับ ก็ช่วงเย็น
ช่วงเย็น ยันเย็นเลยแหละไม่หมดก็ลากยาวไป ให้สับติดกระดูกไปเนาะหรือเลาะกระดูก
ครับผมสับติดกระดูกเลยครับ ครับนี่ฉ่ำๆนะฮะเนื้อฉ่ำๆจะไม่แห้งกระด้างนะครับ รสชาติจะ กลมกล่อมนัวพอดีเลย ไม่หวานไม่เค็มเกินไป นี่ก็ครึ่งตัวนะครับ
ขึ้นใหม่ๆร้อนๆเลย
ผมกินตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
อืมนั่นแหละ ก็ว่าลุงแก่เนี่ย
ตอนนี้ก็30 กว่าแล้วผมอ่ะ
ได้เลยลุง55เลยนะ อ๋อโอเค
ฉ่ำครับน้ำจิ้มนี่ก็อร่อยมากนะน้ำจิ้มของลุงเขาจะ เปรี้ยวๆอ่อนๆวันหนึ่งนี่ตกประมาณกี่ตัวครับ
อยู่ประมาณ25-30 ตัวตกไปเยอะตอนนี้เงียบขายของเงียบ
โอ้ ก็มันช่วงไอ้นี้ด้วยเนาะ
ใช่โควิด คนเงินทองหายาก
ครับ
งานตก
ทุกคนนะครับลุง
แต่โอเค ไม่ซีเรียสขายไปไปไปกัน
นี่อยู่ตลาดเตาปูนนะครับเข้าได้ทั้งถ้าเข้าด้านหลังก็เป็นหลังตรงโลตัสประชาชื่นนะครับเข้ามาแล้วก็เจอเลยซ้ายมือ เป็ดพะโล้ลุงอ้วน